สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อมจะมารีวิวที่คาดผมนะคะ ที่เรามีอยู่ในห้อง นำมาคาดผมดูว่าอันไหนจะเหมาะกับผมทรงนี้นะคะ แล้วก็เสื้อชุดนี้สีขาวค่ะ เริ่มด้วยแนวน่ารักน่ารักพิกาจูนะคะ ลองคาดดูว่าจะน่ารักไหม จะเข้ากับชุดไหมเนาะ เนี่ยค่ะ ทรงนี้พิกาจู นะคะ ดัดซี่นึงจะเอียงๆหน่อยก็ได้นะคะ ก็จะน่ารักน่ารักอะค่ะ นี่แบบนี้ อาจจะแนวคิคุอโนเนะหวานๆหน่อย นะคะ จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวอันต่อไปเลยค่ะ นี่สีขาว ถ้าเราทำแบบนี้แล้วก็ขึ้นอย่างนี้สิ มันจะเป็นยังไง อ๋อ มันก็จะแปลกๆนิดนึง น่าจะเหมาะแค่คาดแบบนี้มากกว่า กับผมที่เป็นทรงผมสั้นแบบนี้ค่ะ น่าจะคาดแบบนี้ ออกแนวเรียบร้อยเรียบร้อย อาจจะเป็นคุณหนูมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะคะ ชุดนี้ อาจจะ คุณหนูนิดนึง แบบนี้ อาจจะเรียบร้อยอะค่ะ แนวนี้อาจจะไม่เหมาะกับอ้อมก็ได้ <laughs> นะคะ รูปผมอันนี้นะคะ ต่อมาเป็นผ้าผูกแบบนี้ แนวนี้ อืม ทุกทีทำยังไงเนาะ น่าจะประมาณนี้ หรือว่า เอาไว้ข้างในนี้ไหม ข้างในเนี่ยค่ะ เหมือนนักมวยเลย เหมือนคัดเชือก ลองดูซิว่าถ้าเราปล่อยผมแล้วก็ทำอย่างเงี้ย มันจะเก๋ไปไหม ก็เก๋ดีนะคะ นี่ก็ ก็อย่างนี้ ก็ เก๋ๆไปอีกแบบอะค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเนาะ แต่ส่วนใหญ่ที่ อ้อมลงมาใส่ให้ดูนี่คือ อ้อมชอบทุกอันนะคะ ก็เลยซื้อมา ถ้าไม่ชอบก็ไม่ซื้อ แต่ว่า จะให้เพื่อนแนะนำดูว่าอ้อมเหมาะกับที่คาดผมอันไหนดีอะค่ะ ต่อไปอันสุดท้ายนะคะ นี่ ซื้อเพราะว่า เอาไว้ใช้ในงาน จัดเลี้ยงประจำปีของบริษัทนะคะ ตอนนั้นเป็นธีมเที่ยวทะเลก็เลยซื้อไว้ ก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียว ก็เลยมาลองใส่ดู ว่าชุดนี้จะเหมาะไหมเนาะ เนี่ยค่ะ ธีมเที่ยวทะเล ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ